ยิ่งตื่นรู้เรื่องจิตวิญญาณ คุณยิ่งร่ำรวยมากขึ้นค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่าน สวัสดีสุดที่รักของครูเอวาทุกๆคนเลยนะคะ โอเค มา เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูเอวาก็จะมาพูดถึง หัวข้อที่สำคัญอย่างมากๆในปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เรื่องของการตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณ มันมีผลต่อชีวิตคุณอย่างไรบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ระหว่างนี้ครูเอวารอทุกคนเข้ามาก่อน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวครูเอวาเข้า เดี๋ยวครูเอวาเข้ามาใหม่ได้ไหมคะ ลืมกดอันนึง <laughs> ครูบอลองแบบครูบอลองแชร์รัวๆเลยอะ